ในครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับ ผมยังไม่เคยดูหนังสยองขวัญแนวสัตว์ประหลาดที่ตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อน
CG เหมือนจริงมาก
สะพรึงมากค่ะ
ต้องมาดูครับ
โหดมากๆ
มันลุ้นมากค่ะ
ลุ้นตลอดเลย
เราดูเรารู้สึกว่าแบบอยากให้มันมีจริงๆเราอยากแบบอยากไปล่าอยากไปฆ่ามันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างทางมันมีแบบความระทึก
มันตื่นเต้นแบบมันบีบหัวใจอะ
เหมือนว่าเอาสัตว์ประหลาดจริงๆมาเล่น
เสี่ยวมาก
นักแสดงค่อนข้างทำอารมณ์ได้ดีมากๆโดยเฉพาะ
ครอบครัวที่ต้องช่วยเหลือกันเพื่อจะสู้กับสัตว์ประหลาด
มันมีความแบบแม่ช่วยลูกอะ
ฉากบ้านเก่าอะคือมันเก่ากึกจริงๆนะคะ
สำหรับใครที่ว่าเป็นคอหนังสยองขวัญอยู่แล้วอะค่ะแนะนำว่าควรมาดูอะค่ะมันคุ้มค่ากับที่เราจ่ายไปแน่นอน
ต้องมาเก็บสัตว์ประหลาดให้ครบ
เสียงแบบสมจริงมากเหมือนกับแบบว่าเราเข้าไปอยู่ในหนังด้วยอะ
แล้วก็สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับทุกคนก็คือจะมีทั้งซับแล้วก็พากย์ไทยด้วยอยากให้มาลองดูทั้งสองแบบ
แต่เราจะไม่แตกต่างกันมากก็สนุกเหมือนกันทั้งคู่เลย
สวัสดี มีใครอยู่หรือเปล่า
The Tank ท่อสยองพันขย้ำวันนี้ในโรงภาพยนตร์
The Tank ท่อสยองพันขย้ำวันนี้ในโรงภาพยนตร์